เอ้ของวันนี้ว่างนี่มากจังเนาะ ใส่ปลาจังหัวว่างนี่
ปลาก็ได้ปลา
โอ้
ไม่ดีแล้วปลาหมักมา
ไม่ดีดี
ตานีเสร็จเหลือง
ดี ไอ้นู่นเลยเดี๋ยวปลาส่งนะตัวเดียวตัวนี้2 โลได้เนาะ
ตอน2 โลพอดีเลย
ไม่โอ้ถ่ายแมนขาด ที่ไม่เชื่อปลา
ตัวนู้น2 โล 2 2 โล 3
ไม่มันต้องมีพวกกินเนาะมากินแต่ส่วนสองคนแม่กิน หัวบองมันไม่ใช่ร้อย
เร็วว่าซื้อจ้า
เฮ้ปลาเล็กตอนนี้ปลาเล็กรู้มาว่ากับข้าวลามไปบ้านหน้าวัดเลว ไม่ลามหน้าเลยถึงลามไปบ้านหน้าวัดเลวแม่ถึงยกแม่กันนู้ ซื้อกับข้าว บ้านที่บ้านหน้าลาดไม่พอไปบ้านหน้าวัด วันพัดน้ำมันไม่เฮ้ยเมื่อนีโรง เหนื่อย <laughs> แต่หนึ่งออกมาพอมันพัดมันได้ถาเตอมันหือ ซึ่งทีนี้
ไม่ต้องพัด
พัดน้ำมันเฉยๆพัดผัวดุง
อะไรผด
เฮ้ใส่น้ำมันแล้วก็ตะบัวเทียมหนึ่งก็ลงไปพัดน้ำตาลกับน้ำปลาจบซึ่งพอหนังกินกินเขาจะแม่มาจังหัวต้องเหนื่อยอัน ซึ่งหนังหัวโรกับแม่กินปรางหัวปราง
ไม่ของเราแต่เราพัดแต่เราไม่กินกับข้าวเรานั่งกินเรา